สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับทุกคน
โอเค
ไหนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตพวกเรา <laughs>
เออ
อ่ะเรื่องหนูมีอะไรจะสารภาพก่อนพี่เอทีเดียว
สารภาพเหรอ
อะไรนะ
เออมีอะไรอยากบอกกันไหม
อะไรนะครับ
ยังไงเพื่อน
สารภาพว่าผมคิดถึงเพื่อนมากครับได้ครับ
จริง คิดถึงเหมือนกันนะครับ
ใช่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 
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ครับ
อ่าครับผมก็สนุกมาก ๆ เลยฮะ แล้วก็พี่สกายพี่นานี้ก็คือ เอาจริง ๆ นะ entertainer เลยทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมโหแฟนคลับก็เยอะมาก ๆ เลยก็
ใช่ครับผม
ซูเปอร์ไอดอล
ก็คือยินดีกับพวกเราทั้งสองคนด้วยครับผม
ครับผม
เรานั่งดูข้างล่างเราเห็น step พี่ก็เป็นไงบ้างเพราะเขาเป็น dancing ของ จี เอ็ม ที วีเขาสถาปนาเมื่อกี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย step
ใครนะครับ
จุงหน้าเราจะจริงจัง
อ๋อ อ๋อ
S N S to the N S to
ไป อ่ะ
อ๋ออ๋อ
the N
เออดูดูว่าเขาเป็น
อ๋อ
step เป็นยังไงบ้าง
นี่ไงใช่ไหม
ใช่ไหมอะไรนะไอ้อะอ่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 ะอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
ตีความออกไหม
แล้วกินด้วยกินด้วย
อ่ะตีความออกไหมที่ยังไง
กินด้วย
อะไรนะฮะ
วักน้ำหรือทำไงท่านี้
อันนี้
อันนี้
ที่เขาทำอ่ะ
อันนี้ทำอะไรดี อันนี้
อันนี้คีบคีบหมูคีบเนื้อคีบเนื้อ
อ่า
คีบเนื้อออสเตรเลียอ่า
ใช่ แล้วต่อด้วยซูชิ อ่า
เออ
ด้วยความที่จุงเต้นเก่งจุงให้กี่คะแนนบนเวที
อะไรนะครับ
อ่ายังไงดี
ผมรู้สึกว่าพี่สกายเต้นเกิน
ได้เกินมาถึงยังไงนะ
อืม
อะไรนะครับ
เกินยังไง
คือดีเกิน
พูดให้หมดสิพูดให้หมด
คือ คือเต็มเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบเอ็ดเลย
อ่า
อ่าไอ้ที่เพิ่มมามันมาจากไหนหนึ่งเนี่ยสิบเอ็ด
ใช่ อะไรนะครับ
บอกไปเก่งเกิน
เก่งเกินครับ
เออแล้วถ้าเราต้องไปเต้นโคฟ
อะไรนะครับ
ของพี่สกายเราได้ไหม
ได้ไหม
คิดนานอีกแล้ว
ก็ก็ก็ได้อาจจะแบบเต้นเต้นไม่ไม่ดีเท่าพี่สกายนิดนึงอ่า
อ่าเพราะเมื่อกี้นานี้บอกว่าถ้าใครเต้นโคฟสกายเต้นลำบากเพราะว่าเขา
ทำไมครับ
มากเลยอะ
สไตล์ของตัวเอง
เออ
อ่
อ๋อ
เขาเป็นโนหนึ่งคน
า
ทุกคนทุกคนทุกคนเป็นศิลปินเดี่ยวครับ
เดียว เขาบอกเขาเป็นดูโอ
อ๋อเป็นดูโอเหรอ ครับ
S to the N ไง
อ๋อ S N
S to the N baby
หมัดชนกันด้วยเมื่อกี้ไม่พร้อมกันด้วย
จริงเหรอ ไม่เหมือนพวกไม่แล้วพวกเราว่าพวกเราพร้อมกันว่าหมัดหมัดชนกันพร้อมกันปะ
ดีครับ ไม่ คือ คือข้างล่างที่ผมตบมือมันไม่ใช่อะไรนะ
อ่ะทำไม
ผมตบจังหวะดูหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อ ไม่ใช่ตบมือแบบ congrats ไงเออ
อ่า
แล้วเมื่อกี้เราเราเห็นไหมนะ step ลูกลูกเขา
อะไรนะ ใช่เป็นไง
step ลูกๆเขา ผมนั่งนึกอยู่นานมาก อันนี้เขาซ้อมหรือเขาเขา
ว่า
random
อ่า
<laughs> แต่ว่า
มันมาจาก inner หรือเปล่า
มันเออผมบอกเอ้ยจาก inner หรือเปล่าหรือว่า หรือว่าเนียวเนียวน่ากับสมาย
อ่าคือจริงๆจริง
อ่า อันนี้เขาซ้อมกันนัดมาหรือเปล่าเออตอนแรกคิดอยู่คิดตั้งนาน
คือด้วยความจริงๆก็คือด้วยความเป็นหัวอกหัวพ่อนะไม่ใช่ดิหัว
เออ เออ
หัวหัว
ป๊าป๊าพ่อพ่อ
ความเป็นเป็นพ่อเป็นพ่อนะคือผมรู้สึกว่าแบบก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ลูกเราจะมีโอกาสได้แบบมาเต้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
เออ
แล้วไหมมีมี
เห็นเห็นลูกเขาถืออันนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกพอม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 ใช่ไหมครับ
อืม ครับ ปอมปอม
ก็นึกก็นึกไม่ออกว่าลูกเราจะถือพอมพอมยังไง
อ่า
ไม่ไม่ต้องถือ
ลูกเราทำยังไงเออลูกเราทำยังไงอ่ะ
ปักเอา
เย็บติดไว้
เย็บเย็บไว้เลยอะใคร
เดี๋ยวติดเหรอ เดี๋ยวติดยังไม่หลุดด้วย
คือด้วยความที่ลูกเราเป็นพืชอะไรเงี้ยก็อาจจะปักตรงตึ๊กอย่างงี้
ครับ อ่า
ปกติน้องมีเสาด้านซ้ายอยู่แล้วอาจจะมีเสาเพิ่มปึ๊กอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงที่ทำที่ทำนี่คือได้ถามลูกหรือยังที่ต้องปักเปิดเนี่ย
อะไรนะครับ คือจริงๆด้วยความที่เราเป็น
อืม
parents
อ่า
หรือว่าเราเป็นเอ่อหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
yeah ครับผม
เราได้วางแผนชีวิตลูกไว้หมดแล้วว่าลูกจะเรียนที่ไหนกินยังไง
จริง
หรือว่าเข้าคอร์สแบบพัฒนา skill ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างอะเราคิดเอาไว้ว่าลูกเราต้อง
เดี๋ยว
เพราะไหนเร่งด่วน
ยังไงบ้าง
อืม
ที่ต้องเหมาะสมกับลูกเรา
หกขวบเนี่ยส่งเรียนเปียโนครับ
ครับ
เพิ่มทักษะสมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านหน้า
แต่ลูกเราไม่มีมืออะ
อืม
ไม่มีมือด้วย
ไม่ไม่เราเห็นเห็นเห็นมีมีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็แบบ
อ่ะพระอาทิตย์อ่ะ พระอาทิตย์อ๋อแฉกพระอาทิตย์พอดีใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่ก็
แฉกเขาออกโอเคกดออกอ่าโอเค
มันเย็บพันนะมันเย็บพันแล้วได้เอามือ
อย่าอย่า อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดอะไรมากออกออกมาเจอคนกัน
ส่วนส่วนส่วนเรื่องแบบพัฒนาร่างกายอะไรเงี้ยดังก็สอนวิดพื้น
ครับครับ ใช่
วิดยังไงวะ
เขาไม่มีมืออ่ะ
วิวิธีไงไม่คือแบบลอยได้
กล้ามท้องเก่งเลยแบบลอยเลยอ๋อ
ลอยได้ เออ
จริงๆพองงว่าพอไม่มีมือเราอยากกลับไปเพิ่มมือให้ลูกเราไหม
ผมว่าเออลูกเขาน่ารักแล้ว
อ่า
เป็น perfect ใน way ของเขา
ใช่
ใช่ไง
เออจริงๆมือกับขาลูกเราก็ไม่ต่างกันมากอื
อ่า
มเปียโนด้วยขา
จริง
เพราะว่าแต่ก็ไม่เบาขนาด
รู้สึกยังไงบ้างถ้าลูกได้มาดูที่เราสัมตอนนี้แล้วเขาเออเขาเปลี่ยนพ่อได้มั้ย รู้สึกไหมเขารู้สึกว่าดูแบบ
อยาก
นี่เลย search search พ่อใหม่ใกล้ฉัน
เออ กลัวลูกงงไหมว่าในสิ่งที่พ่อคาดหวัง
คือจริง ๆ แล้วคือความคาดหวังมันก็ต้องมีครับผมแต่สุดท้ายลูกชอบอะไร
อ่า
ลูกอยากเป็นอะไร ลูกอยากทำอะไรก็พ่อ support เสมอ
อยู่ดีจบสวยวะ
ครับ
เออ
อยู่ดี
ครับ
จริงๆลูกเรามีพรสวรรค์เรื่องการเต้นหรือเปล่า
จบสวย
feel dad
อะไรนะครับ
แล้วแล้วอย่างดังอย่างดังเราจะสอนลูกทำอาหารนะ
โหยากยาก
ใช้มืออ่ะ
แต่ ลูกบางคนบางคนคอมเมนต์มาลูกจะโดนไปเป็นอาหารหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เป็นพืชเนี่ย <laughs> แต่ว่าด้วยด้วยความเป็นป๊าป๊าก็ไม่มีทางเรารักลูกอยู่แล้วเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเท่านี้
ก็
อ่า
อ่าตอนนี้ตัวเท่านี้ละ
อ่ะสมมติถ้าคอมเมนต์มาว่าเออกลัวไปเป็นวัตถุดิบเราคิดว่าลูกเราเหมาะกับอาหารเมนูไหนสมมติเนี่ยสมมติพี่ไม่ได้ชี้นำสมมติยังไม่มาจน
พี่ไม่ได้ชี้นำเหรอ
เออสมมติสมมติว่าคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยเราเป็นเชฟ
อ๋อ
ติดแกรมของเรา
อ่า อ่าถ้าเกิดใจดีนะใจดีคงเหมาะกับเมนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไม่ห้ามกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย เออ
ไม่ไม่เหมาะสิใจดีควรมานั่งทานข้าวกับเราอ่า
อ่า อ่าใช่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 
อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้า
หาวัตถุดิบ ขาดวัตถุดิบ
อ่ะช่วงนี้เป็นเชฟช่วงนี้เป็นเชฟเป็นไงใช่ไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะ ถ้าเกิดขาดวัตถุดิบนะ ใจดีไปซื้อให้พ่อหน่อยลูก <laughs> อ่าเรา
อ่ะแล้วแล้วถ้าจะต้องกินกับลูกอ่ะคิดว่าเมนูไหนจะ
ใจดีกับลูก
เหมาะสมกับลูกเราที่ติดแกรมตามสไตล์ใส่สูตร โรยแป้งของเรา
เหมาะกับลูกเราเหรอเอ่อลูกเราอาจจะกินซุปต้ม
เอ้ย
กินปุ๋ย
กินเลย
ปุ๋ย
กินปุ๋ยกับซุปต้ม
แต่คือแต่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ปุ๋ยปุ๋ย
อ่ะแป๊บนึง
local นะครับ ต้องเป็นปุ๋ยนำเข้า
เออ
อ่า
ครับ
จากสหรัฐอเมริกา
อ่า
เกรด A
yeah the U S A
เกรด A บวกบวกบวก
yeah
อ่า
S ได้ดีมาก
อ่ะแล้ว
ครับ
ครับ
เรารู้ไหมว่าเมนูเนี้ยป้าป๋ากับพ่อต้องกินด้วยนะเพราะว่ากินร่วมโต๊ะกันไงครอบครัวไงพร้อมหน้าพร้อมตา
อ่
อ่
กิน
า
กินปุ๋ยใช่ไหมครับ
า ใช่ไงก็เมื่อกี้เราบอกไงเมนูเออ
ครับ ไม่จริง ๆ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้โตไวๆ
ไปถึง
<laughs> หมายถึงพวกเรา
โต
เออเอาเป็นดังเป็นไงบ้างหลายคนติดตามเราเมนูแต่ละเมนูที่ทำ
ใช่
อ่า
หลายคนถามว่ามันพี่ขอโทษเลยมันกินได้จริงใช่ไหม
โอ
ไม่เพราะดูการ
้
โอ
โรยแป้งนู่นนี่นั่นมันดูยิ่งใหญ่ไง
้
อ่ากินได้กินได้ครับผม ก็ถ้าเกิดที่เห็นทำแบบ portion ใหญ่ๆ ก็คือเอาไปแจกมูลนิธิอยู่แล้ว หรือว่าบางทีแบบหน้าบ้านเราจะมีแบบคนกวาดถนนยามพี่ยามอะไรเงี้ยเราก็จะคอยให้เขาเรื่อยๆใช่
อืม หมู่หมู่บ้านเขาคนเยอะด้วยครับ
คือไม่ต้องห่วงเรื่อง
นอกจากแค่แค่บ้านอ่ะ ก็คนเยอะแล้วใช่
ใช่
ไม่ต้องห่วงเรื่อง food waste เนาะเรา
อ่าใช่ไม่ต้องกลัวแน่นอนครับผมใช่บริจาคทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
อ่า อ่าจริงๆมี
หรือว่าถ้าไม่หมดเดี๋ยวผมไปกินก็ได้
ใช่
แล้วเราได้ชิมเมนูไหนคุณได้ชิมเมนูไหน
ใช่
เคยชิมหรือยัง
ดังที่รู้สึกว่ามันว้าวมันมันต้องเปิดร้าน
คือยังคือ
ไหนบอกไป บอกไป
คือยังคือยังไม่ได้ชิมแบบที่เป็นเมนูแต่ชิมแต่ชิมแต่ชิม
โม้ไป เอ้ย
แป๊บนึงย้อนแย้ง
อะยังไง
แต่ชิม
กันอยู่
โม้ไปโม้ไป
แต่ชิม แต่ชิมขนมของเขาแล้ว
เอ
เออ
อมันถือว่าเป็นเมนูเว้ย
คือ คือ no I mean like เขาเขาเรียกว่าอะไรอะแบบพวกขนมอย่างอื่นที่แบบ you ทำไงแบบที่เป็นเมนูแบบนอกจากที่เป็นโนริอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือหลักๆได้กินโนริ
อ๋อ อ่า อ่า
ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนกลางหรือว่าเค้กแต่งงานก็กินมาแล้ว
อ่า อ่า
อ่า
เค้กวันเกิดเราก็เขาเป็นคนทำ
อยากอยาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่อยากกินไหมครับโรลช็อกโกแลต
โร อ่า จริงๆพูดได้เลยนะคือโรลช็อกโกแลตเนี่ยเขาไม่ได้ทำขาย แต่ว่า
ทำแล้วทำแล้ว
อร่อยจนอ้าวอ้าว อ้าวคืออร่อยจนทุกทุกคนบอกว่าเออทำไมไม่ทำขายจนเขาทำขายแล้ว
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ที่ดังจะอยากต่อยอดเป็นแบบมีออกเปิดร้านเป็นมั้ยมีหน้าร้านของเองมั้ยอยากมีมั้ย
เดี๋ยว อ๋อใช่ครับผมก็อยากมีครับอันนี้ก็เป็นเอ่อสิ่งที่คุยกับครอบครัวเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ชวนมากินด้วย
คิด
อืม
นะ
ว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
โอ้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ก็อืมอาจจะให้ exact date ไม่ยังไม่ได้แต่แบบคอยติดตามดีกว่าคอยติดตามเรื่อย
เพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีเป็นแบบ pop-up store เรื่อยๆเนาะตามแบบตามงานมีแบบเปิดเป็นแบบระยะ
ๆใช่เป็นแบบพวกแนว pop up มากกว่าครับผม ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ insert นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.